สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุวรรณันทองเนื้อสุขนะคะ ชื่อเล่นชื่อฟ้า มาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาเอกคณิตศาสตร์ รับผิดชอบสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะคะ มาเรียนด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนิตยาบุญแต่ง ชื่อเล่นชื่อนิด มาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะศึกษาศาสตร์ สาขาเอกวิชาคณิตศาสตร์ รับผิดชอบสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 แล้วพบกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิตตาพรดวงอำไพนะคะ ชื่อเล่นชื่อจูนค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะศึกษาศาสตร์ เอกคณิตศาสตร์ค่ะ รับผิดชอบสอนรายวิชา คณิตศาสตร์ม.3 ค่ะ ไว้เจอกันนะคะ
สวัสดีครับ ชื่อนายพงศธรภาสี ชื่อเล่นเปรี้ยวครับ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาชีววิทยา รับผิดชอบในรายวิชาชีววิทยาพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1ถึงมัธยมศึกษาปีที่4/3รับผิดชอบในรายวิชาชีววิทยาเพิ่มเติม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1ฝากให้นักเรียนเข้ามาเรียนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชพิชาปัญจโปะ ชื่อเล่นชื่ออี มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาฟิสิกส์ รับผิดชอบในรายวิชาการสอนฟิสิกส์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1และมัธยมศึกษาปีที่6/2และ/3ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภานิชวรโยธานะคะ ชื่อเล่นชื่อใหม่ค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาเอกภาษาไทยค่ะ รับผิดชอบรายการสอนนะคะ วิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ ไว้เจอกันนะคะนักเรียน
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิราพรเพชรประดับนะคะ ชื่อเล่นชื่อปุ้ยค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย รับผิดชอบในการสอนวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ไว้เจอกันนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจวรรณศรีวิชา ชื่อเล่นชื่อบีค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทยค่ะ รับผิดชอบรายวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปรียานุชสิงห์สิรินะคะ ชื่อเล่นแป้งค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาครุศาสตร์บัณฑิตภาษาจีน รับผิดชอบสอนในรายวิชาภาษาจีนค่ะ ทั้งระดับชั้นม.ต้นและม.ปลายค่ะ ก็ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ แล้วก็เจอกันในคาบเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไปมาศเชื้อมรค่ะ ชื่อเล่นชื่อพลอย มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาครุศาสตร์บัณฑิตเอกภาษาจีนค่ะ รับผิดชอบสอนวิชาภาษาจีนระดับชั้นมัธยมต้นและมัธยมปลายค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายภัยเพชรชื่นใจฉ่ำครับ ชื่อเล่นชื่อแม็กครับ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะครุศาสตร์ สาขาสุขศึกษาและพละศึกษาครับ รับผิดชอบในรายวิชาพละศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และวิชาสุขศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 แล้วเจอกันครับ
สวัสดีครับ ผมนายเจตลินเจริญรูป ชื่อเล่นนิ้ง มาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา รับผิดชอบสอนวิชาพละศึกษาชั้นม.2 สุขศึกษาชั้นม.5 และม.6 ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายปฏิภาณสวัสดิ์ชัย ชื่อเล่นชื่อแม็ก มาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา รับผิดชอบสอนในรายวิชาสุขศึกษาม.1 พละศึกษาม.4 และการจัดการแข่งขันกีฬาม.5/3 ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อสุภวิทย์ รจนากูล ชื่อเล่นชื่อบูม มาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาครับ รับผิดชอบสอนรายวิชาสุขศึกษาม.2 แล้วก็พละศึกษาม.2 แล้วก็มีวิชานันทนาการม.6/3 ครับไว้เจอกันครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายภูวสันต์สุขทอง ชื่อเล่นชื่อโอเว่นครับ มาจากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต คณะศึกษาศาสตร์ สาขาพละศึกษาครับ รับผิดชอบสอนในรายวิชาพละศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2และชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/3ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุประชัยบุรินทร์สุวรรณ ชื่อเล่นชื่อแมน มาจากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต อยู่คณะศึกษาศาสตร์ สาขาพละศึกษา สอนในรายวิชาพละศึกษาม.3 และพละศึกษาม.6/3 ขอบคุณครับ